ครับ วันนี้พบกับผมลุงมาวิน และรายการ Great Architect อี พี ที่ หนึ่ง ก่อนจะรับชมรับฟังก็ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับ อี พี ที่ หนึ่ง วันนี้ผมจะขอนำเสนอ แนวความคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมยุคใหม่ของ Mies van der Rohe ผู้สร้างสถาปัตยกรรมให้เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย Mies van der Rohe ผู้สร้างสถาปัตยกรรมให้เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย Mies van der Rohe คือตำนานของวงการสถาปัตยกรรม หากจะพูดถึงสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ หรือโมเดิร์นิซึม เขาคือหนึ่งในตำนานผู้นำแนวคิดนี้ Mies van der Rohe เป็นสถาปนิกชาวเยอรมัน ผู้ไม่ได้เรียนด้านสถาปัตยกรรมจากสถาบันใด แต่สร้างสมประสบการณ์จากการทำงานกับพ่อ ซึ่งเป็นช่างสลักหิน โดยเขาเริ่มทำงานเป็นช่างเขียนแบบตั้งแต่อายุ สิบเก้า ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า และเข้าทำงานในสำนักงานสถาปัตยกรรมของปีเตอร์เบอร์เรน ซึ่งเป็นสถาปนิกหัวก้าวหน้าที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้น และเบอร์เรนยังเป็นอาจารย์ของเลอเคอร์บูซิเยและวอเตอร์โกเปียสอีกด้วย Mies van der Rohe แยกตัวออกมาเปิดสำนักงานสถาปัตยกรรมที่เมืองเบอร์ลินในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง และสร้างผลงานที่มีความโดดเด่นจนได้รับเชิญให้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบาวเฮาส์ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายก่อนโรงเรียนจะปิดตัวลงเพราะสงคราม หลังจากนั้น Mies van der Rohe ลี้ภัยไปชิคาโกสหรัฐอเมริกาในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ โดยดำรงตำแหน่งคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่สถาบัน Illinois Institute of Technology หรือ ไอ ไอ ที เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี และสร้างผลงานที่โดดเด่นมากมายในสหรัฐอเมริกา Mies van der Rohe เป็นหนึ่งในสถาปนิกผู้สร้างภาษาการออกแบบให้สถาปัตยกรรมสมัยใหม่ เขาเน้นเสมอว่าสถาปัตยกรรมคือยุคสมัยที่เป็นที่แปลงรูปเป็นอาคาร ดังนั้นสถาปัตยกรรมในยุคสมัยใหม่ต้องแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของความงามเชิงอุตสาหกรรม และต้องเผยให้เห็นถึงสัจจะของวัสดุที่ประกอบกันเป็นสถาปัตยกรรม Less is more เป็นประโยคที่ Mies van der Rohe ใช้เพื่อกล่าวถึงแก่นแท้ของสถาปัตยกรรมที่เขาออกแบบ น้อยคือการใช้ส่วนประกอบน้อยเท่าที่จำเป็น ตัดทอนสิ่งที่ไม่สำคัญออก คงเหลือแต่วัสดุที่ทำมาใช้อย่างตรงไปตรงมา และไม่มีสิ่งใดมาปิดบัง เพื่อให้ภาษาการออกแบบในยุคใหม่ของเขาเกิดเกิดขึ้นชัดเจนที่สุด เหล็กกระจกและหินเป็นวัสดุที่ Mies van der Rohe นำมาใช้เป็นองค์ประกอบหลักของอาคาร ภายใต้ความเรียบง่ายของอาคารที่เขาออกแบบมักจะสะท้อนความชัดเจนของการใช้งาน และความลึกซึ้งในการจัดวางองค์ประกอบสร้างทางสถาปัตยกรรม ผลงานอย่างบาร์เซโลนาพาวิเลียนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ฟรานส์เวิร์ธเฮาส์ในปีคศ หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบเอ็ด อาคาร Crown Hall ของ ไอ ไอ ที ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และอาคารตึกสูงอย่าง Seagram Building ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นอาคารสูงที่ใช้ระบบ Curtain Wall ที่มีความสวยงามที่สุด จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของปรัชญาการออกแบบของ Mies van der Rohe และคำพูดที่ว่า God is in the details เป็นอีกหนึ่งประโยคที่ Mies van der Rohe มักกล่าวถึงอยู่เสมอ เขาจึงเป็นสถาปนิกผู้ไม่ยอมให้รายละเอียดใดๆหลุดลอดสายตา ทุกอย่างจึงต้องพิถีพิถัน โดยกำหนดลักษณะและตำแหน่งการติดตั้งไว้อย่างชัดเจน ภายใต้ความเรียบง่าย จึงซ่อนความอุตสาหะของช่างฝีมือและความใส่ใจในทุกรายละเอียดของนักออกแบบ Mies van der Rohe กล่าวว่าสถาปนิกจะต้องรู้จักใช้งานส่วนประกอบต่างๆก่อน จึงจะสามารถนำประกอบรวมกันได้อย่างมีความหมาย เก้าอี้ที่ Mies van der Rohe ออกแบบก็มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน อาทิเช่น Barcelona Chair ที่เขาที่เขาที่ขาโลหะเป็นรูปตัว X ที่ออกแบบสำหรับใช้ใน Barcelona Pavilion หรือ Brno Chair ที่มีรูปทรงเหมือนตัว S ล้วนเป็นการออกแบบเก้าอี้ให้เหมาะสมกับสถาปัตยกรรมแนวใหม่ โดย Mies van der Rohe เน้นความแข็งแรงและรูปทรงเรียบง่าย และนั่งสบาย แม้เก้าอี้ทั้งสองตัวนี้มีอายุเกือบร้อยปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นงานที่ออกแบบที่ได้รับความนิยม ผลงานของเขาจึงนับว่าเป็น classic design เพราะเป็นความงามที่เรายังเห็นคุณค่าและสัมผัสได้ในปัจจุบัน ครับ และนี่คือเรื่องราวโดยสังเขปของ Mies van der Rohe เอาให้เข้าใจง่ายๆ และเห็นถึงผลงานสถาปัตยกรรมที่เขาออกแบบมา ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกจนถึงยุคสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ครับ วันนี้สำหรับรายการ Great Architect อี พี ที่หนึ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็น Great Architect คนไหนก็ต้องมาติดตามชมในคลิปต่อไปกันนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ